สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผม JJ Gaming ยุทธการตอกลืม อาเดนเบลเยียม วันที่ 16 ธันวาคม ปี 1944 วันที่ 5 มกราคม ปี 1945 ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นการรบในสงครามอเมริกาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และข้าพเจ้าเชื่อว่า เป็นรับรู้กันว่าเป็นชัยชนะอันมีชื่อเสียงของอเมริกาตลอดไป วินสตัน เชอร์ชิล ไปกันต่อ ถืออุปกรณ์แบบนี้แบบนี้ โอเค นี่จะเป็น เกมแนวในโทรศัพท์ อเมริกา เดินได้ จะได้ช็อตเข้าหัว โอ้ เข้าเต็มที่ครับ ศัตรูยอมแพ้ไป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  จะไม่ ยิงไม่โดนครับ ใส่เลยก็ไป ไปเข้าหัวเต็มๆ 4G เกมนี้ไม่ได้ดูแย่นะครับ ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ต่อไป เราต้อง RPG นะครับ ยิงรถถังนะครับ ยิงไม่ทำแน่ ถือว่าปลอดภัยเลยทีเดียว เป้าหมาย300ถือว่าได้อยู่นะ ทำงานได้ยอดเยี่ยมผู้กองคุณทำได้ดีกำลังมา ถอยร่นกลับไปและพักผ่อนที่จะเดินหน้าต่อ แพ็คอาวุธได้รับเงินสด 5,000 นะครับ โอเค ตัวที่อายด้วยนะครับใช่ป่ะ โอเค ผู้พันเซก็แจ้งว่าพวกเราคงจะมา ผมกำลังประสานงานกับกลุ่มต่อต้านของมาคิดท้องถิ่นในเบลเยียมโฟร์เมเทีย เจ้าหน้าที่ภาคสนามของเราจะสรุปสภาให้คุณฟัง แป๊บนะสมรภูมิรบ เราจำเป็นจะต้องชี้ตัวทหารเหล่านี้เพื่อให้เราสามารถรู้ได้ว่าเขารายงานต่อใครนั่นหมายความว่าพวกเขาต้องมีชีวิตอยู่ แต่เป้าหมาย เราต้อง ใช่ หาเป้าหมายครับ เราใช้เป้าหมาย ตอนนี้มีเป้าหมายมา เราต้องมาตรงนี้ครับ เอ๊ะ ตายตรงนี้ก็ถือว่า ดีครับ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นยากนิดนึงนะ <coughs> สมรภูมิรบ มันต้องอัปเกรดนะครับ อัปเกรดไป โอเค เป้าหมายสังหารทหารฝ่ายศัตรู เรียบร้อยครับผมโอเค ศัตรูกำลังจะหนี เดี๋ยวกองกำลังเสริมมา ผมเจอตัว แล้ว มีคนมา เข้าไทยทอยเต็ม ต้องตั้งชื่อว่านะ จะชื่อว่า ชื่ออะไรดีไม่เอาหรอ โอเคต่อไปครับอัปเกรด โอเคอัปเกรดไปแล้ว เป้าหมายชี้ตัวทหารและหน่วยทหารพื้นดิน โอ้โหเจอแล้ว ท้ายทอย เกมนี้เป็นเกมที่เก่ามากผมคิดว่า ใครๆหลายๆคนน่าจะเคยเล่นเกมแบบนี้นะครับ มา รับไปเลย โอเค ต้องอัปเกรดอีก เดี๋ยวรอสักครู่นะครับให้มันอัปเกรด เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกม เก่ามากแล้ว WW อะไรสักอย่าง นะครับเป็นเกม ที่เก่ามากผมคิดว่า ผมมาแคสให้ คนดูเนี่ยก็น่าจะชื่นชอบกันนะครับ แต่ว่าใครที่อยากให้ผมไปแคสเกมเก่าๆที่แบบที่ผมทำผ่านไป part 1 part 2 part 3ก็ไปหาดูกันได้และอยากให้แคสต่อนะครับผมก็จะทำให้นะ โอเคไป <coughs> เดี๋ยวจบอาเดนนี้เสร็จนะผมจะ เป็นพาไปผมจะไม่ทำยาวนะสายสืบของเราคนหนึ่งตรวจพบ สังหารพยานเพื่อรักษาชีวิต สายสืบให้ปลอดภัย โอเคนะเราจะต้องหาตัว ดูนะครับว่าที่เขาทำอะไร เรามาติดกัน ไม่เยอะ เราต้องมองอย่าลืมนะครับว่า ต้อง จะ ชนะน่าจะเป็นของเรานะแต่งั้น เป็นเกมที่เก่าแก่ที่สุดผมคิดว่าใครๆก็น่าจะเคยเล่นนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ผมก็ขอจบ คลิปเกมอันนี้ไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมจะจบ ขอพูดใหม่ครับ ก็ผมก็ขอจบ EP 1ไว้เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากให้ทำเกมนี้ต่อ ก็ เม้นเข้ามาได้นะครับว่าพี่ ช่วยทำต่อหน่อย นะครับแต่ก็ขอวานทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ